ในสถานการณ์ระบาดของตัวเชื้อโควิด -19 ครับ ซึ่งปกติเนี่ยมันจะแพร่เชื้อผ่านทางละอองฝอย เราก็ต้องป้องกันไม่ให้ละอองฝอยเนี่ยครับกระจายไปสู่บุคลากรหรือว่าผู้ป่วยท่านอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นห้องแรงดันลบนะฮะก็จะมีผลในการที่จะกักตัวเชื้อไม่ให้กระจายไปสู่บริเวณอื่นของโรงพยาบาลครับผม
ในฐานะที่เราอยู่ในวงการก่อสร้างมานาน เราก็สามารถพัฒนาน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Medical Solution ที่สามารถใช้ในห้องพักพยาบาลนะครับ เพื่อสามารถแยกผู้ป่วยและแพทย์ออกจากกันได้ แล้วก็ป้องกันแพทย์ได้นะครับ เราก็เลยพัฒนา solution ออกมาได้ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือห้องแยกโรคติดเชื้อความดันลบนะครับ หรือว่า AIIR นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือคลินิกแยกโรคติดเชื้อแบบสำเร็จรูปพร้อมติดตั้งนะครับ หรือ ARI Clinic อันนี้เป็นตัว outdoor นะครับ สิ่งที่สำคัญในตอนนั้นก็คือทำยังไงให้ก่อสร้างได้เร็ว แล้วก็ถูกต้องตามหลักของกระทรวงสาธารณสุข เราก็เลยนำเทคโนโลยี BIM เข้ามาช่วยนะครับ เทคโนโลยีที่เรานำมาใช้นะครับ ตัว BIM ก็จะทำให้ทุกคนเห็นภาพร่วมกันก่อนการก่อสร้างนะครับ เพื่อลดความผิดพลาดหรือ miscommunication นะครับ แล้วให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพเสมือนจริงว่าฟังก์ชันในห้องมันจะเป็นยังไงนะครับ ตัวที่ 2 ที่เราเรียกว่า CFD นะครับ ก็คือการคำนวณตามหลักพลศาสตร์นะครับ เพื่อให้มั่นใจว่า flow ของลมที่เข้ามานะครับ สามารถรักษาแรงดันลบได้นะครับ ส่วนตัวที่ 3 ก็คือระบบตัว Clash Detection นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เรานำมาใช้ในการลดข้อผิดพลาดก่อนการก่อสร้างนะครับ เพื่อควบคุมงบประมาณนะครับ ควบคุมระยะเวลานะครับ และทำให้การก่อสร้างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังนำเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้นะครับ อันแรกก็คือตัว Smart Structure นะครับ เราก็ต้องมาดูว่าทำยังไงให้การก่อสร้างได้เร็วนะครับ เป็นไปตามหลักการทางด้านวิศวกรรมนะครับ ที่สำคัญก็คือผนังที่เราคิดออกแบบมานะครับ ไม่สะสมเชื้อแล้วก็ปลอดภัยสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ อีกอันนึงก็คือระบบ ventilation system นะครับ หรือว่าระบบระบายอากาศนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือเพื่อให้มั่นใจว่าคนที่อยู่ในห้องนะครับมีอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็สามารถควบคุมแรงดันได้นะเพื่อให้มั่นใจว่าบุคลากรทางการแพทย์จะปลอดภัยจากการทำงานข้างในห้องครับผม
คือห้องที่เราเรียกว่าเป็นห้องแรงดันลบชนิดที่มันมีการปรับปรุงแล้วเนี่ยนะครับต้องใช้ว่าเป็นนวัตกรรมของประเทศไทย แต่ด้วยสถานการณ์ระบาดของโควิดเนี่ยครับ เราก็ใช้หลักการคิดชนิดที่เป็น modified version ขึ้นมา ซึ่งห้องที่ทาง CPAC ที่ได้ทำเนี่ยฮะก็เป็นไปตามมาตรฐานของสมาคมปรับอากาศแห่งประเทศไทยอยู่แล้ว ที่สำคัญที่สุดความปลอดภัยของบุคลากรทางการแพทย์สำคัญที่สุดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดภายในโรงพยาบาลนะครับ